อันนี้ใบใบสะระแหน่นะครับ อันนี้ผักกาดขาว ผักกาดขาวหรือคะน้าคะน้าเนาะ ใช่ไหม ขาวขาวอ่ะใช่ไหม กะหล่ำ กะหล่ำปีโอ้กะหล่ำลืมไปเรียกชื่อผิด เรียกชื่อผิด เรียกชื่อผิด ไงครับท่านผู้ชมครับ น่ารับประทานไหมครับ มีเท้าไก่ มีเครื่องในมีเลือด สะระแหน่ลงไปหน่อยนะครับ พามากินขนมจีนโคราช ด่านขุนทด ลองดูนี่ครับอร่อยไหม อืม ยอดครับ อร่อยมาก มีใบมะกรูดด้วยครับ ลองกินดู มีจีนซุปเปอร์ด้วยครับ อันนี้ ตับนะครับตับ สี่สิบบาท คุ้มค่ามากเลยครับสี่สิบบาท เยี่ยมครับ ติดตามช่องKaLaLandนะครับท่านผู้ชมครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ กดติดตาม สวัสดีครับ